สวัสดีครับ มาพบกับทางช่องเราอีกแล้วนะครับ ทิวเดอะซีรีส์ครับ วันนี้จะมารีวิวงานนะครับ เสร็จแล้วเสร็จครบทุกอย่างครับวันนี้ นำทีมโดยช่างแหลม ช่างในตำนานเหมือนเดิมครับ เสร็จทุกอย่างครับ ครบถ้วน พรุ่งนี้เดินทางกลับอุบลได้ครับ ลาแล้วครับศรีสะเกษปางกู่ครับ ครับรีวิวครับเสร็จทุกหลังแล้วครับ วันที่เสร็จงานครับ ท้องฟ้าเปิดมากเลยครับโอ้โหทำงานตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้วครับจะ6 โมงแล้ว วันสุดท้ายทำให้มืดไปเลยครับ เสร็จหมดครับบล็อกเวย์อะไรอะไรใส่หมดแล้วเรียบร้อยครับ เหลือแต่ปล่อยไฟกระแสไฟแค่นั้นครับ